อันดมยังมุทัสสะภะคะวะโตปุปภาคนมการังกโรมาเส โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต โต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยะมะมะโคมยัง
ยะมะมะโคมยัง
ภะคะวันตังสรณังกตา
ภะคะวันตังสรณังกตา
โยโนภะคะวาสัทธา
โยโนภะคะวาสัทธา
ยัสสะจะมะยัง
ยัสสะจะมะยัง
ภะคะวะโตธัมมังโรเจมะ
ภะคะวะโตธัมมังโรเจมะ
อะโหสิโคโสภะคะวา
อะโหสิโคโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สัตเตสุการุญการุญยัง
เตสุการุญญัง
ปฏิจจกรุณายโก
ปฏิจจกรุณายโก
หิเตสีอนุกัมปังอุปาดายะ
อิเตสิอนุกัมปังอุปาทายะ
อาสันหะปุณณมิยัง
อาสาหะปุณณมิยัง
อาราณสิยังอิสิปตเนมิกดาเย
ปาราณสิยังอิสิปตเนมิกดาเย
ปัญจวัคคียานังภิกขุนัง
ปัญจวัคคียานังภิกขุนัง
อนุตตรังธัมมจักกัง
อนุตตรังธัมมจักกัง
ปะธัมมังปวัตเตตวา
ปะธัมมังปวัตเตตวา
จัตตาริอริยสัจจานิ
จัตตาริอริยสัจจานิ
ปกาเส สิ
ปกาเส
ตัสมินจะโคสมเย
ตัสมิงจะโคสมเย
ปัญจวัคคียานังภิกขุนัง
ปัญจวัคคียานังภิกขุนัง
ปะมุโค อายัสมาอัญญาโกณทัญโย
อายัสมาอัญญาโกณทัญโย
ภะคะวะโตธัมมังสุตวา
ภะคะวะโตธัมมังสุตวา
วิรชังวีตมลังธัมมจักขุงปฏิลภิตวา
วิรชังวีตมลังธัมมจักขุงปฏิลภิตวา
ยังกินจิสมุทัยธัมมัง
ยังกินจิสมุทัยธัมมัง
สัพบันตังนิโรธธัมมันติ
สัพพันตังนิโรธธัมมันติ
ภะคะวันตังอุปสัมปดัง
ภะคะวันตังอุปสัมปดัง
ยาจิตวา
ยาจิตวา
ภะคะวะโตเยวะสันติกา
ภะคะวะโตเยวะสันติกา
เอหิภิกขุอุปสัมปดัง
เอหิภิกขุอุปสัมปดัง
ปฏิละภิตวา
ปฏิละภิตวา
ภะคะวะโตธัมมวินเย
ภะคะวะโตธัมมวินเย
อริยสาวกสังโฆ
อริยสาวกสังโฆ
โลเกปฐมังอุปันโน อโหสิ ตัสมินจาปิโคสมเย
ตัสมิงจาปิโคสมเย
สังฆรัตนังโลเก
สังฆรัตนังโลเก
ปฐมังอุปันนังอโหสิ
ปฐมังอุปันนังอโหสิ
พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนันติ
สังฆรัตนันติ
ติรัตนัง
ติรัตนัง
สัมปุณณังอโหสิ
สัมปุณณังอโหสิ
มะยังโคเอตระหิ
มยังโคเอตระหิ
อิมัง
อิมัง
อาสานหะปุณณมีกาลัง
อาสานหะปุณณมีกาลัง
ตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะภะคะวะโต
ธัมมจักกัปปวัตตนกาลสัมมตัง
ธัมมจักกัปปวัตตนกาลสัมมตัง
อริยสาวกสังฆะ
อริยสาวกสังฆะ
อุปันติอุปปัตติกาลสัมมตัญจา
อุปติกาล สัมมตัญจา
รัตนัตยะ
รัตนัตยะ
สัมสัมปูรณกาละ
สัมปูรณกาละ
สัมมตัญจะ
สัมมตัญจา
ปัตตวา
ปัตตวา
อิมังทานัง
อิมังทานัง
สัมปตา
สัมปตา
อิเมสการเรขเหตวา
อิเมสการเรขเหตวา
อัตโนกายัง
อัตโนกายัง
สกการูปทานังกริตวา
การูปทานังกริตวา
ตัสสะภะคะวะโต
สะภะคะวะโต
ยะถาพุทเจคุเน
ยะถาพุทเจคุเน
อนุสรันตา
อนุสรันตา
อิมังทูปัง
อิมังทูปัง
ปฏิมาครัญจา
ปฏิมาครัญจา
ปิขตุง
ปิขตุง
ปดักขินัง
ปดักขินัง
กริสามะ
กริสามะ
ยะถากหิเตหิ
ยะถากหิเตหิ
สการเรหิ
สการเรหิ
ปูยังกุรุมานา
ยังกุรุมา
สาธุโนพันเตภควา
ทุโนพันเตภควา
สุจิระปรินิพพุโตปิ
สุจิระปรินิพพุโตปิ
ยาตเบหิ
ยาตเบหิ
คุเนหิ
คุเนหิ
อติตารัมมณตายะ
อติตารัมมณตายะ
ปัญญายมาโน
ปัญญายมาโน
อิเมอัมเหหิ
อิเมอัมเห
ขหิเตสการเร
หิเตสการ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหา
อัมหากังดีครตังหิตายะสุขายะ
อัมหากังดีครตังหิตายะสุขายะ